ของ JK ค่ะ ในวันนี้ค่ะ ขอนำเสนอให้ชมกับรถ Toyota Vios รถเก๋งบ้านๆปี 2010 เกียร์ออโต้นะคะ รถมือเดียวจากป้ายแดงได้สภาพแบบเดิมๆด้วยค่ะ เดิมบางเลยนะคะ หน้าหลังเดิมๆ น๊อตเดิมๆ ไม่เคยติดแก๊ส เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างดีค่ะ ภายในดูสวยดูกว้าง ห้องเครื่องดูสวย สไตล์เดิมๆ เครื่องยนต์ประหยัด ดูแลง่าย ไม่จุกจิก เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี VVTi นะคะ นี่เป็นสภาพของภายในค่ะทุกท่าน ตัวเบาะนี่ไม่มีรอยฉีกขาด แผงประตูไม่แตกไม่ร้าว คอนโซลสวยค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ ความร้อนนิ่งๆ เดินทางไกลได้สบาย เอกสารมีครบ ราคา 128,000 บาทค่ะ รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ 128,000 บาท สนใจนัดดูรถทดลองขับกันได้ โทรคุยรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดดูรถติดต่อผู้ขายตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปได้เลยนะคะ แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายพร้อมกับรายละเอียดเบื้องต้นนะคะ ที่ผู้ขายได้ลงไว้ให้ท่าน เพื่อหวังว่าจะได้สะดวกยิ่งขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ